สวัสดีครับจ้ำม่ำพากินมาอีกแล้วครับวันนี้หายหน้าหายตาไปนานครับโดยลดหุ่นครับวันนี้มีแกงเห็ดครับแกงเห็ดกับแจ่วบองครับแจ่วบองแล้วก็พริกผัก แกงเห็ดครับเพิ่งทำไปเมื่อกี้เลยครับ สดๆร้อนๆข้าวสวยร้อนๆเลยครับเนี่ย มา พูดแล้วน้ำลายไหลแล้วครับเนี่ย
เป็นจังใดนอละคิดฮอดกันนะอยู่บ่นอบ่ได้พ้อกันตั้งว่าเป็นปี
มันชุยๆเลยครับเห็นไหมครับ อืม อืออร่อยครับ
บ่นะฮักเฮาคำสัญญาแม้กันปีลีที่เคยจาเฮาที่เคยว่ากัน
อร่อยครับ แกงเห็ดต้องกินร้อนๆครับ มาครับทำเองนะครับ
ถึงนั้นและเป็นจังใดเหตุการณ์เหตุงานและเป็นจังใดคือปันใจให้ไปแล้วบอก
ก็ทำไม่เป็นนะครับ ก็ลองหัดหัดทำดู อืม
มันอายแท้นวลละออหรือมีผู้ใดมาลวงมาล่อให้ใจเจ้านั้นเปลี่ยนผัน
มันก็ได้ครับ แต่ติดใจเม็ดขนุนอ่อนอยู่ครับเนี่ย มืดแล้วครับเนี่ยเพิ่งทำแกงเห็ดเสร็จ
อายก็บ่คิด
ไปซื้อเขาเนี่ยครับตอนแรก
ฝันเจ้าสิมาลืมกันละปันใจใช่ไหม
เขาไม่ขาย แม่ค้าไม่ขายเลยไม่เลยทำเองเลยครับ
จะบอกว่าเขาสิมาขอมามันไว้ สร้างเหยียบใจไอ้คักแท้นอนางเอ๋ย ให้อายเป็นผู้เมาเหล้าให้เขากับเจ้าได้ดองกัน
ไอควันร้อนๆเลยครับ
มาเป็นขี้เมาในมือนานขอให้เจ้าฮักกันนานๆเป็นลูกกับหลานเต็มบ้านสร้างเฮือนให้อายเป็นขี้เมาซาให้น้ำตาไหลมาปนเปื้อนพาควัน
อืม เก่ง น้ำเยิ้มๆนะครับเนี่ย
คำสัญญาเจ้าลืมเดือนว่าว่าสิพานั้นปีหรือเดือนให้เจ้าฮักกันหลายๆอายสิเป็นคน เมา
ลอง ผักมันครับอันนี้มันอะไรไม่รู้ครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับมันเปรี้ยวๆ เราบองนี่พลาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ อืม เขือครับ <coughs> มืดก่อนแล้วครับดีนะทำกินทันเนี่ย เผ็ดร้อนครับ เมื่อกี้นี้ก็เปรี้ยว อืม อืมนี่ครับ อืมลืมใส่เห็ดหูหนู ใส่เห็ดหูหนูจะอร่อย มาครับ อื้อหืออร่อยครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับจ้ำม่ำพากินนะครับ